มา ข้าอยากให้เองมาดูบางสิ่งด้วยกัน
ครับ
เฮ้ยพวกเองท่านพญามาแล้ว
นายช่างเกิดอะไรขึ้น
ฝนตกหนักหลายเพลาขอรับ น้ำหุ่นตลอดแนวคันคลองเลยขอรับ
ที่ผมเคยเห็นในตำรานะครับ ถ้าเรากรุดินข้างคลองให้ลาดเป็นช่วงๆ แล้ววางหินดินให้เป็นชั้นแล้วปลูกไม้น้ำไว้ข้างบน แล้วเราเปิดน้ำให้ไหลมามันก็จะช่วยกรองตะกอนแล้วก็สิ่งลอยได้ครับ น้ำในคลองก็จะใสขึ้นเองครับ มี iPad ไหมครับเดี๋ยวผมวาดให้ดู เออ ผมหมายถึงอะไรก็ได้ครับที่วาดได้แล้วก็เขียนได้ครับ
เองไปเอากระดานชนวนมา
นี่ประมาณนี้ครับที่ผมเล่าเมื่อกี้นี้
เดี๋ยวพวกเองนะเกณฑ์คนมาร้อยคนไปขนหินปูนเพื่อก่อกำแพงเมืองแล้วสร้างต้นไม้ใหญ่ขึ้น
อุ้ยอุ้ยไม่ใช่ครับไม่ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ไม่ใช่
ข้าว่านะ เอ็งค่อยๆเล่าเถอะ
อ๋อ ครับ ขอบคุณครับ โอเคชั้นแรกนะครับแล้วก็จะวางหินก่อนเลยนะครับ ชั้นที่สอง ก็จะเป็นแกลบนะครับ แล้วก็ชั้นผิวดินเนี่ยชั้นที่สามก็จะเป็นทรายนะครับ ก็สุดท้ายก็จะเป็นพวกไม้น้ำพวกต้นกกหรืออะไรก็ได้ครับประมาณนี้ อันนี้เป็นน้ำขุ่นที่มาจากลำคลองนะครับและนี่ก็เป็นทางที่เรากรุดินให้ลาด
ท่านเจ้าคุณ น้ำในคลองนี้ใสขึ้นมากแล้ว
สวัสดีครับ
เจ้าผู้นี้หรือที่ท่านเคยกล่าวกับข้า ว่ามีความคิดที่น่าสนใจนัก
ใช่แล้วท่าน ปัญหาในคลองนี้เห็นจะมากมายนัก เมื่อถึงคราน้ำเหนือหลาก คงต้องหาวิธีแก้ไขปัญหาน้ำท่วมล้นอีกครา
ผมอาจจะมีส่วนช่วยอะไรได้บ้าง ตรงบริเวณคลองผดุงกรุงเกษมช่วงที่น้ำเหนือหลากและตลิ่งทรุดนั้น หากเรา ขุดคลองแยกเพิ่ม ก็จะช่วยระบายน้ำท่วมได้ แล้วส่วนตรงแม่น้ำเจ้าพระยาช่วงที่น้ำขึ้นสูงมากๆถ้าในยุคของผมนะครับ เอ่อ ตรงปากทางแม่น้ำเจ้าพระยาก็จะมีประตูควบคุมน้ำและสามารถเปิดปิดได้ตามที่เราต้องการครับ
ข้าพอมองเห็นภาพ เป็นความคิดที่ดี
ท่านเจ้าคุณ นี่ลูกสาวของกระผมแม่ลำดวน
เจ้าโตขึ้นยิ่งนัก งามจริงๆเจ้า
อุ้ย
เอ่อ ข้าเอาชุดมาให้ท่าน ซัก รีด ร่ำดีแล้ว ท่านคงจะสบายตัวกว่า หากท่านใส่ชุดท่านเอง
อ๋อ ขอบคุณครับ
ความคิดของเองได้ผลอีกครา ข้าต้องขอบใจเอง ลำดวนบอกข้าเรื่องแปลกนัก ว่าเอง มิได้มาแต่ที่อื่น แต่หากมาแต่อีกฟากของเพลา
ครับ
ถ้าอย่างนั้น ข้าขอถามเองข้อหนึ่ง ต่อไปในภายภาคหน้า สยามประเทศนี้ จะถูกรุกรานแผ่นดิน โดยชนต่างชาติหรือไม่
มีครับ แต่เราไม่เคยตกเป็นเมืองขึ้นของใคร เพราะเรามีรัชกาลที่ห้าครับ พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัว ที่ทำให้เราทัดเทียมอารยประเทศ และต่อไปสยามก็จะเปลี่ยนชื่อเป็นประเทศไทยนะครับ มีพระมหากษัตริย์ผู้ทรงครองราชย์ยาวนานถึงเจ็ดสิบปี ทรงครองแผ่นดินโดยธรรม และเป็นศูนย์รวมจิตใจของประชาชนครับ
หากเป็นดังว่า ก็ถือว่าเป็นศรีแห่งแผ่นดินยิ่งนัก ถ้าอย่างนั้น ข้าขอถามเองอีกสักข้อหนึ่ง ว่า คลองเหล่านี้ จะยังคงอยู่ในเวลาของเองหรือไม่
ยังอยู่ครับ แต่หลายสายตื้นเขิน จนกลายเป็นทางระบายน้ำเสีย แต่ในยุคของผมนะครับ ในหลวงรัชกาลที่สิบ ทรงตระหนักในคุณค่าของคูคลองเหล่านี้มีการขุดดูแลแล้วก็ฟื้นฟูให้คลองเหล่านี้กลับมามีชีวิต จนตอนนี้คูคลองในเกาะรัตนโกสินทร์ กลับมามีชีวิตเหมือนตอนนี้อีกครั้งแล้วครับ นี่ครับ
รัชกาลที่สิบ
ครับ
ถึงยุคของเอง ก็เป็นแผ่นดินที่สิบ ข้าอิ่มใจนัก ที่พระเจ้าแผ่นดิน ยังทรงสืบสานรักษา ดูแลปวงชนชาวสยาม ต่อจากบุรพกษัตริย์ จนถึงแผ่นดิน ในยุคของเอง
ครับ
อย่างน้อย ลูกหลานในวันข้างหน้า ก็จะได้ใช้น้ำในคลองแห่งนี้ ข้าดีใจยิ่งนัก ที่ข้าขุดคลองเหล่านี้ ไม่เสียแรงเปล่า
พระจันทร์คืนนี้สวยนะ
นี่ดอกอะไรครับหอมมากเลย
ดอกลำดวน
ผมไม่แปลกใจเลยนะครับ ทำไมเจ้าคุณพ่อของคุณถึงตั้งชื่อคุณว่าลำดวน ผมขอเก็บมันเอาไว้ข้างหมอนนะครับ
พรุ่งนี้ข้าจะชวนท่านไปเที่ยวตลาดน้ำยามรุ่ง
ถึงเวลาที่ต้องกลับไปทำหน้าที่ในโลกของเจ้าแล้ว
ตอนนี้เราอยากกลับไปจริงๆหรือเปล่าวะเนี่ย
ท่านตื่นหรือยัง ท่านยังคงอยู่ใช่ไหม แต่ข้า คงไม่ได้พบท่านอีกแล้ว
เฮ้ยคุณมึงหายหัวไปไหนวะปล่อยให้กูเฝ้าของคนเดียวสองสามชั่วโมงเนี่ย กูฉี่เข้าห้องน้ำไม่ได้แล้วของก็หายอีกแล้วของของมึงเนี่ยจะให้กูเก็บกลับบ้านไปด้วยเลย
ฝันเหรอวะ
เอ็นเซเลต
ใช่ครับ ผมเอาเรื่องในฝันของผมมาเขียนสารคดี
คัท เยี่ยมมากครับ
เฮ้ยคุณ กูหาผู้ช่วยมาให้มึงคนหนึ่งมีน้องเด็กปีสี่อยากฝึกงานว่ะ
เช
น้องน้อง เร็ว
ตรงหน้าผม คือหญิงสาววัยราว สิบแปดถึงยี่สิบ ปีหน้าตางดงามสะอาดสะอ้าน ใช่ครับเธอคือลำดวนแบบเป๊ะๆแต่อาจจะเฟี้ยวกว่าหน่อย
สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ
เฮ้ยมึงจะให้น้องทำอะไรมึงบอกเลยนะเคปะ
เออ
เร็วดิ
น้อง น้องเคยมียายหรือทวดที่ชื่อลำดวนไหม
พี่รู้จักยายทวดหนูด้วยเหรอคะ พี่คะ หนูมีความลับของตระกูลจะบอก ยายทวดหนูอะแกมีรักแรกที่เป็นคนที่มาจากโลกอนาคตอะพี่ มันเหมือนกับพล็อตเรื่องที่พี่เขียนเลยอะ พี่ เชื่อป่ะคะ
เชื่อสิ
แกแกมาช่วยงาน
เจ้ากับข้า ดังอยู่คนละฟากฟ้า หากเจ้าคือตะเกียงข้าคือแส
น้อง
ง
สนใจเป็นนางเอกหนังพี่ไหม
เหมือนอาทิตย์จ้า จากจันทราแสง
ถ้าผมได้เจอแสงหิ่งห้อยอีก ผมคงจะนึกถึงช่วงเวลาแห่งค่ำคืนนี้ และรอยยิ้มของคุณ
ข้าคงคิดถึงท่านเช่นกัน
ข้าขอผูกใจไม่จาง
ด้วยพระราชปณิธานอันแน่วแน่ของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวหลายสายน้ำกลับมามีลมหายใจอีกครั้ง
ปตท.เรามีความภาคภูมิใจที่ได้เป็นส่วนหนึ่งของการสนองพระราชปณิธานของพระองค์ โดยการที่สร้างสวนเปรมประชาวนารักษ์อยู่ริมคลองเปรมเป็นพื้นที่สีเขียวที่ประชาชนมาใช้ประโยชน์ได้ ให้ประชาชนเข้ามารับรู้รับทราบถึงโครงการต่างๆในพระราชดำริของพระองค์ ขอพระองค์ทรงพระเจริญยิ่งยืนนาน
การท่องเที่ยวแห่งประเทศไทยก็ได้น้อมนำเอาพระราชดำริมาสู่การดำเนินงานอย่างเป็นรูปธรรมนะคะ
เป็นแนวคิดของในหลวงองค์ปัจจุบัน คุณภาพชีวิตของคนไทยที่ใช้เรือนะครับ ดีขึ้นกว่าเดิมเยอะ